สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามานำเสนอเมนูทางเหนือนะคะ แกงฟักหม่นใส่ไก่ค่ะ เริ่มจากตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ผัดกับพริกแกงเมืองค่ะ เป็นพริกแกงทางเหนือนะคะ ผัดกับน้ำมันให้พอหอมดีค่ะ พอผัดหอมแล้ว เราก็ใส่ไก่ลงไปผัดกับพริกแกงได้เลยค่ะ
ไปเลย เตรียมไว้ให้แล้ว
ผัดไก่กับพริกแกงไปเรื่อยๆนะคะ พอไก่เริ่มหด เริ่มสุกเล็กน้อย เราก็เริ่มปรุงได้เลยค่ะ เราก็จะปรุงด้วย
นี่
น้ำปลาร้านะคะ
ผัก
แล้วเราก็ผัดไปกับไก่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าไปก่อนสัก2ช้อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ผัดกับไก่ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไก่พอเริ่มจะสุกนะคะ
กินมาแล้วกินมาแล้ว
มาถึงตอนนี้
ใส่ไปก่อนเราใส่
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วล่ะค่ะ เราฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปผัดด้วยนะคะ จะเพิ่มความหอมสมุนไพรให้กับแกงของเราค่ะ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอผัดว่าไก่พอจะเริ่มสุกดี เราก็เติมน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำแกงลงไปนะคะ เป็นน้ำเปล่านี่แหละค่ะ ก็เติมลงไปให้ท่วมไก่เลยนะคะ
น้ำใส่ได้ น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำใส่ ใส่ไปหมดนะ ใส่ไปหมดนะ น้ำเยอะขนาด
ใส่น้ำแกงไปแล้วเราปิดฝาให้น้ำแกงเดือดดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเพิ่มนะคะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดเราปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ สัก1ช้อนชานะคะ จากนั้นแล้วเราก็ใส่มะแขว่นค่ะ เป็น เม็ดสมุนไพรทางเหนือนะคะ คล้ายๆพริกไทยละค่ะ มีความหอมเฉพาะตัวของเขาเองนะคะ ตำแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำปลาลงไปเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ชิมรสดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเรายังไงเดี๋ยวเราค่อยเติมอีกทีนึงนะคะ เราค่อยปรุงเพิ่มค่ะ เราปรุงไปเท่านี้ก่อนนะคะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดดีแล้ว ใส่ฟักค่ะ ใส่ฟักเป็นลำดับต่อไปนะคะ แล้วเราก็เคี่ยว ฟักกับไก่ให้นิ่มดีค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
ไปติดปาก ตอนนี้ก็จะแบบคงๆแล้ว
เคี่ยวไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ลองชิมรสดูนะคะ แล้วก็ปรุงเติมผงชูรสลงไปนิดหน่อยค่ะ
ทำไมไม่บอกไว้ก่อน
เติมน้ำตาลปี๊บลงไปเล็กน้อยนะคะ สักก้อนนิ้วโป้งมือค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟค่อนไปทางอ่อนแล้วก็ตุ๋นให้ฟักไก่นุ่มดีนะคะ ชิมแล้วเติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวต่อไปเลยนะคะ สำหรับมะแขว่นที่ใส่ลงไป เขาจะมีเปลือกหุ้มเมล็ดของเขาอะค่ะ เวลาใส่ไปในหม้อน้ำแกงเนี่ยจะมีเปลือกลอยขึ้นมานะคะ ถ้าใครไม่ชอบ สามารถช้อนเปลือกของเขาว่าออกได้นะคะ เขาจะลอยขึ้นมาค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ช้อนเนี่ยเวลาตักซดน้ำมันก็อาจจะมีเปลือกติดไปนะคะ ตัวเองก็ช้อนเปลือกมะแขว่นที่ลอยขึ้นมาออกค่ะ ค่อยๆช้อนไปค่ะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคนเมืองคนทางเหนือก็รู้สึกว่ามันเป็นปกติค่ะ แล้วเราก็เติม
กลิ่นหอมๆแกงๆกลิ่น
ใบมะกรูด เพิ่มความหอมลงไปตอนท้ายนี้อีกนะคะ
แกว่นมาแกว่นใส่มาแกว่น ใส่น้อยหน่อยใส่
เคี่ยวตุ๊บๆไปก่อน
ใช่ไหมต้องเคี่ยวไปก่อนใช่ไหม
ตุ๊บๆมันถึงจะเข้าเนื้อเข้าหนังถ้าไม่ตุ๊บๆแม่บอกนะ ขึ้นชื่อว่าไก่ก็ฟักอะไรไหม
เคี่ยวไปจนฟักนิ่มดีแล้ว ไก่ก็เปื่อยดีแล้ว ก่อนจะปิดไฟเราก็หั่นต้นหอมผักชีเป็นท่อนๆ
ตรงนั้นหัวทิ้งแล้วเดี๋ยวมาทุบเอาต้นใบยะนาง
โรยแล้วก็ปิดท้ายแกงฟักหม่นของเรานะคะ เพิ่มความหอมให้มากๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงฟักหม่นใส่ไก่ค่ะ หอมสมุนไพรมะแขว่นอร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ